เคยคิดไว้ไหมว่า ถ้าพรุ่งนี้ต้องตายตัวเองจะเป็นยังไง
สมมุติรู้นะว่าต้องตายตอนหกโมงเช้าจูนจะแอบไปนอนอยู่คนเดียว
งานศพผม ผมเอาจริงนะผมไม่อยากให้ใครเศร้าเลย เหมือนทุกงานศพเลยผมไม่รู้ว่าทำไมต้องมีคนร้องไห้ ต้องใส่ชุดดำต้องไว้อาลัยต้องผมไม่รู้ว่าตอนตายไอ้สิ่งเหล่านี้มันจะเป็นกับผมไหม แต่ผมแค่รู้สึกตอนนี้ว่าถ้าผมตาย ไม่ต้องจัดไปงานศพ ไม่ต้องใส่ชุดดำไม่ต้องนั่งร้องไห้ ถ้าวันนั้นผมตาย ผมอยากให้ทุกคนแบบมีความสุขอะเหมือนวันนั้นคือวันที่แบบถูกหวย ผมอยากให้งานศพผมเหมือนวันที่ทุกๆคนถูกหวย
แจกลอตเตอรี่สิ
แจกแจกไปมันจะถูกหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าชีวิตเราจะตายตอนไหน คืออาจจะเป็นการกระตือรือร้นให้เราทำในสิ่งที่เราไม่กล้าทำหรือว่าอาจจะทำในสิ่งที่เรายังแบบว่าหลาย ๆ อย่างที่รอเวลาเอ้ยยกตัวอย่างพี่เอ็มพี่เอ็มเมื่อไรออกกำลังกายว่าเนี่ยพี่ก็ได้ร่างกายแข็งแรงเพราะเอ้ยเดือนหน้าเดี๋ยวค่อยลด คืออาจจะแบบว่า อนาคตเราเดือนหน้าอาจจะไม่ถึงแล้ว เดือนหน้าอาจจะมีแค่สิบวันหรือเดือนหน้าอาจจะมีแค่วันเดียว
ถ้าผมเลยนะผมงานงานส่งผมนะผม ผมไม่รู้แม่งฟังดูแปลกเปล่า อ่าใครที่อยู่ต่างจังหวัดอะน่าจะเคย ผมไม่แน่ใจทุกวันนี้ยังเป็นอย่างนั้นไหมแต่ว่าตอนเด็กๆเวลาอ่าย่าผมตายคุณยายผมตายปู่ผมตายอะเขาจะเอาศพไปที่บ้าน ผมอะ ผมเป็นคนรู้สึกมันโฮมี่อะ แบบ เออไม่ต้องเอาไว้วัดด้วยไว้บ้าน <laughs> อยากอยู่บ้านอะ อืมค่อยไปเผาทีเดียวเอาไปเผาทีเดียวนึกออกไหม ที่เขาจะเอาโลงศพตั้งไว้ที่บ้านอ่ะผมผมไม่รู้ว่าสมัยนี้แบบยังทำกันอยู่ไหมอ่ะครูผมโคตรชอบอ่ะแม่งแบบนะไม่ต้องเศร้าโศกก็ได้เออไม่ต้องเศร้าโศกหรอก ก็เป็นธรรมดามันมัน มันไม่มีใครอยู่แบบอยู่แบบโอ้โหสามร้อยปีมันไม่มีใครอยู่อย่างนั้นไม่ใช่ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์อยู่ไม่ได้เลย เออนะ แต่หลักๆเลยคือ นั่นแหละอยากอยากให้มันเป็นความรู้สึกแบบโฮมี่อ่ะ
จูนก็จะ อยู่บ้าน แล้วก็จะให้คนที่จูนรักอะมาอยู่ด้วยกัน แล้ววันวินาทีที่จูนจะต้องตายสมมติรู้นะว่าต้องตายตอนหกโมงเช้าจูนจะแอบไปนอนอยู่คนเดียว
เพราะว่า
เพราะจูนไม่อยากให้คนอื่นเห็นว่า จูนจูนเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นที่รักจูนเหมือนกันจูนก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเราแค่นอนอยู่คนเดียวแล้ว เราไปแล้วเราให้เขามาเห็นดีกว่าไม่อยากให้แบบ อยู่ตอนวินาทีที่กำลังจะหลับตาหรือไม่อยากเห็นหน้าใครมากกว่า
ไม่อยากมีห่วงไม่อยากกังวล
ใช่ใช่ใช่อยากอยากนอนหลับอยู่คนเดียวมากกว่า อืม
เหมือนคนเป็นโรคมะเร็ง เขาอยากทำในสิ่งที่เราไม่ทำหรือว่าทำในสิ่งที่เรายังไม่เคยเจอหรืออะไรอาจจะกระตุ้นให้เขาทำเร็วกว่านั้น เพราะบางคนรอบอกเออเวลามันเหลือเยอะ เวลามันเหลือเยอะอ่าไม่ไม่มีใครรู้ว่าเวลามันเหลือเยอะแค่ไหน
จริงไม่มีใครรู้
แต่บางคนคิดว่า เอ้ย เรายังรู้ยังน้อย เวลาเหลือเยอะเหลือเยอะมันไม่ใช่ครับ ใช่มันคือมันคือให้เรากระตือรือร้นประมาณนั้นแหละ
ไม่เคยนึกถึงไม่เคยสนใจอะไรมุมนี้เลย
คนที่เขามองเพียวเขาก็แคร์เพียวเหมือนกันเป็นห่วงเพียวเหมือนกันอยากให้เพียวมีชีวิตที่ดีขึ้นเหมือนกันทุกคน ฉะนั้นมันก็อยู่ที่เพียวจะใช้ชีวิตยังไงเมื่อแคร์คนอื่นเงี้ยแล้วคนอื่นแนะนำดีๆ ก็ก็ปรับปรุงได้ไม่เสียหายอะไรชีวิตเหมือนการทดลองอย่างที่เพียวบอกมันมีวิธีที่ถูกแต่เพียวอาจจะทดลองการใช้ชีวิตที่ผิดอยู่ทุกวันนี้
มันผิดก็เพราะว่าเราแค่อยากเรียนรู้ว่าไอ้ฝั่งเนี้ยแม่งผิด
ฉะนั้น
คนอื่นเห็นเราว่าทำอย่างนี้มันผิดอย่างนี้เลยแบบอ่ะเป็นตัวอย่างว่าทำแบบนี้แล้วแม่งจะเป็นอย่างนี้นะเว้ย
เพียวขนาดคำพูดนี้เพียวก็ยังบอกว่าคนอื่นเห็นเรา ก็ใช่ไงก็เพียวแคร์คนอื่นไง
อ๋อก็ใช่อ่ะสมมติเนี่ยอย่างไอ้คลิปเจาะเลือดของเพียวอย่างเงี้ย
ก็ใช่ อ่า
เพียวจิ้มให้พี่ดูเนี่ยจิ้มจึ๊กเอาเลือดไปป้ายเพียวอยากได้เลือดพี่อ่ะพี่ทำพี่ทำไหม
อ่า อ่า
พี่ก็ไม่ทำเออพี่จะทำทำไมถูกป่ะแต่เพียวอยากรู้ไงว่าจิ้มจึ๊กหรือว่า
ก็พี่ก็ไม่ทำ เออ อ่า
กว่าจะรอให้แม่งเกิดอุบัติเหตุหกล้มอะไรอย่างเงี้ยมันก็นานใช่ไหม
ชีวิตก็ประมาณนี้
เจ๋งเคง
เอ็มขอบคุณแม่นะที่แบบ เออที่เลี้ยงที่เลี้ยงมารู้เลยว่าตอนเด็กก็คงดื้อแหละ มีหลายครั้งที่คือเข้าใจว่าแม่แม่ก็เลี้ยงเอ็มมาคนเดียวตลอดอย่างเงี้ย เออ อันนี้จริงเอ็มไม่อยากพาดพิงถึงใครนะแต่ว่านั่นแหละเรา ขอบขอบขอบคุณขอบคุณแม่แล้วก็ ไม่ ไม่ได้เสียใจหรือว่าไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยแบบทำไมเราไม่มีเหมือนบ้านคนอื่นเลยอย่างเงี้ยไม่ เอ็มไม่มีความรู้สึกแบบนั้นเลย ขอบคุณมาก
งั้นที่จูนเคยพูดว่า พ่อพอแล้วยี่สิบปีคืออะไร
พ่อบอกว่าคือจูนถามว่าเออสุขภาพพ่อตอนนี้ไม่ดีแล้วพ่อคิดว่าพ่อจะอยู่กับหนูอีกนานไหมอะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่ถึงถึงไม่ดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่าตอนนี้พ่อห้าสิบแล้วพ่อคิดว่าไม่เกินยี่สิบปีหรอก เดี๋ยวพ่อก็น่าจะไม่อยู่กับหนูแล้วอะไรอย่างเงี้ย
พ่อบอกว่าประมาณเจ็ดสิบ
ใช่ใช่เขาเขาคิดว่าประมาณเจ็ดสิบ แม่ก็เหมือนกันแม่บอกว่าอีกแค่ยี่สิบปีที่ ที่อยู่ก็พอแล้วแหละแค่นี้ชีวิต อะไรอย่างเงี้ย
อยู่มาคุ้มแล้ว
ใช่
อะไรประมาณตามภาษาคนแก่
อืม
ทุกวันนี้ได้บอกรักเขาไหมหรือว่าทุกวันนี้จูนทำยังไงกับพ่อแม่บ้างก็คือแบบโทรบอกรักคุยกันหรือว่า
อ่า ปกติจูนโทรหาแม่สัปดาห์หนึ่งน่าจะโทรประมาณสามครั้งจะโทรช่วงเลิกงาน แล้วก็อัปเดตว่าตัวเองเป็นยังไง เครียดงานหรือแบบเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะบอกรักเขาทุกครั้งเวลาที่จูนวางสายจากพ่อจากแม่จูนจะบอกว่าโอเค bye bye รักแม่นะจุ๊บจุ๊บถ้าเป็นพ่อก็โอเครักพ่อนะ bye bye จุ๊บจุ๊บแล้วทุกสัปดาห์เวลาที่จูนกลับไปหาพ่อกับแม่ ก่อนกลับทุกครั้งจูนจะหอมแก้มสองข้างแล้วก็หน้าผากแล้วก็กอดเขา แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวกลับมาหาใหม่นะ ทุกครั้งเพราะว่า ตอนแรกอะจูนอายมากนะที่จะทำอะไรแบบเนี้ยแต่มันมีช่วงหนึ่งที่จูนรู้สึกว่าเออ เสียดายไหมถ้าวันนี้ไม่ได้ทำแบบนั้น หลังจากนั้นมาก็คือทำตลอดเพราะว่าจูนไม่ค่อยมีเวลาให้เขา และคิดว่าแค่เสี้ยวนาทีอะที่ทำแบบเนี้ยมันทำให้รู้สึกดีใจมากกว่าเพราะว่าวันหนึ่งที่ตายไปหรือพ่อกับแม่ตายไปจะได้ไม่รู้สึกเสียดายที่ทำไมไม่แสดงความรักกับเขาเลยจูนจูนรู้สึกว่าจูนไม่อายนะที่จะทำต่อหน้าใครแบบพ่อทำงานพ่อจูนเปิดอู่มีลูกค้ามีเพื่อนแล้วจูนจะกลับแล้วจูนก็จะแบบบ๊ายบายแล้วก็หอมแก้มเขาต่อหน้าคนอื่นจูนก็ไม่ได้อายอะไรเลยเพราะจูนจูนโฟกัสแค่เขาจูนมี จูนมีเขาสองคนแค่ในชีวิตที่เป็นความรักที่ บริสุทธิ์ที่สุด จริงๆคำนี้มันคือเรื่องจริง
เพียวทำให้มันชีวิตที่มีค่าให้มันไม่มีค่าก็ได้เพียวจะทำให้มันมีค่าก็ได้เป็นคนในโลกโซเชียลที่มีเด็กดูเยอะเราจะทำยังไงที่ จะเป็นตัวอย่างให้เขาได้ในการใช้ชีวิตเพียวอาจจะมีวิธีของเพียวก็คือเนี่ยกูทำชีวิตบ้านห่ำแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ก็ได้สิ่งที่พี่ทำคลิปวันนี้มันได้อะไรบ้างได้รู้อะไรจากคลิปนี้ที่พี่ให้ทำคิดว่าได้อะไรบ้างพูดได้เลย
ผมว่ามันได้มันได้ความ มันได้ความฝึกฝนหัวใจตัวเองนะผมผมพูดกับแม่เสมอว่าเอ้ย แม่แบบอันนี้แบบนั่งคุยกับแม่ตลอดว่าแม่วันวันที่แม่ตายอ่ะเอ็มแม่งรับไม่ได้แน่เลย แม่ก็บอกว่าเอ็มก็จะถามแม่ว่าอ้าว แม่ผ่านช่วงเวลาที่ยายตายมาได้ไง แม่ผมบอกว่ามันก็ต้องฝึกฝนจิตใจ ทุกวัน เนี่ยผมคิดว่า แบบหลักๆของผมคลิปนี้เลยคือแบบมันมันมันได้ฝึกฝนจิตใจมันมันทำให้เราแบบดำดิ่งไปอยู่ในช่วง ช่วงความรู้สึกที่เราแบบไม่อยากเข้าไปถึงมัน
เหมือนเตรียมใจ
ใช่ใช่
ที่จะเจอความจริง
ใช่ใช่
ที่ทุกคนต้องเจอ
ใช่ใช่
คิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่มันมันน้อยไปสำหรับเขาไหม
น้อยนะในเรื่องของเวลาเพราะเขาขอให้จูนอะกลับมาอยู่ด้วยตลอดเมื่อไหร่จะกลับมาอยู่กับแม่เมื่อไหร่จะมาอยู่ด้วยกัน หรือหนูมาหางานทำแถวนี้ไหมแล้วก็จะได้อยู่ด้วยกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละคือส่วนที่จูนยังทำให้เขาไม่ได้แต่จูนก็คอย ก็ก็คือที่กลับไปหาบ่อยๆนั่นแหละมันจะช่วยทำให้จูนรู้สึกดีขึ้นที่โอเคอย่างน้อยก็คือได้เจียดเวลาไปหาเขาอะไรอย่างเงี้ย อืมมันไกลมากนะจากประเวศไปนครปฐมอ่ะ อยู่ที่ประมาณห้าสิบหกสิบโล ไปกลับก็ไปชั่วโมงสองชั่วโมงกลับมาอีกก็ชั่วโมงสองชั่วโมงอืม
พี่ก็ไม่ได้บอกจะจะไม่พูดหรือจะไม่สอนอะไรมากแต่ก็แค่บอกว่าจูนยังโชคดีที่มีทั้งพ่อทั้งแม่อยู่
ใช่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 จูนอะรู้สึกคนที่เขาเสียใครไปคนใดคนหนึ่งอะเขารู้สึกได้รับมือกับกับสิ่งนั้นไปแล้วอะว่าการเสียใจในการที่เสียใครสักคนพ่อหรือแม่มันเป็นยังไงแต่จูนคือไม่เคยเลยญาติพี่น้องฝ่ายแม่หรือคนที่เป็นญาติที่รู้จักยังไม่มีใครเสียเลยสักคนจูนเลยรู้สึกกลัวมากที่จะเป็นพ่อหรือแม่เพราะมันคือการสูญเสียครั้งแรกในชีวิตของจูนนั่นแหละ
อืมเอ็มเอ็มมันเคยพูดไว้ว่าให้อะไรนะ
แม่ผมบอกว่ามึงก็ต้องฝึกฝนจิตใจทุกวัน
พี่ก็ไม่เคยรู้สึกจนถึงวันที่พี่เสียพ่อไปจริงๆอืมแต่รู้แล้วแหละว่าตอนนั้นรู้เลยว่าเขาจะต้องเสียไปแน่นอนแล้วก็เมื่อก่อนพี่เป็นคนไม่กอดไม่หอมเขินทุกอย่างแต่เราอย่าลืมนึกไปว่าตอนเราเด็กเขากอดเขาหอมเราตลอดเป็นร้อยครั้งเป็นพันครั้งอืมแต่ทุกวันเนี่ยคือเราเขินเราอาย
อืมใช่ อืม ใช่อย่าอย่าเขินทุกคนทุกคนควรแสดงความรักกับพ่อกับแม่นะเพราะในวันหนึ่งที่ไม่มีเขาแล้วอะจะเสียใจที่ที่ไม่ได้ทำอะไรให้เขา
ที่เราเป็นผู้ใหญ่ใช่ นะ ถ้าพรุ่งนี้ต้องตาย
ถ้าพรุ่งนี้ต้องตายอะไม่รู้ว่าจะบอกอะมึงอย่าเพิ่งตายได้ไหมมึงยังมึงยังไม่ได้เห็นลูกมึงมีความสุขที่สุดเลยไม่อยากให้มึงต้องตายพรุ่งนี้เขาแค่แบบว่ามึงยังไม่ได้เป็นพ่อที่ดีที่สุดเลยมึงยังไม่ได้ทำหน้าที่ของพ่อให้ดีที่สุดเลยถึงเมื่อวานมึงทำแล้วอะเมื่อวานมึงช่วยลูกมึงท่องภาษาอังกฤษแล้วอะแต่ว่าลูกมึงต้องท่องทุกวันอังคารนะเว้ยมึงจะตายพรุ่งนี้ไม่ได้ก็บอกว่าถ้ามันตายพรุ่งนี้จะไอ้เหี้ยฟื้นก่อนอย่าเพิ่งตายเวลาของเราแม่งหมดไปลงทุกวินาทีมันไม่ได้แบบว่าเออพี่ชาร์ปพูดถูกจริงว่าเออมึงทำเลยดิจะไปรออะไรมึงจะรอให้เขาตายก่อนเหรอแล้วมึงค่อยทำโอเคผมก็จะทำเลยเห็นไหมคลิปพี่ชาร์ปก็มีสาระ
<laughs> โอเควันนี้ขอบคุณแบ๊คครับไปสู้ๆอ่ะ
เออ
สู้ๆคุณพ่อ <laughs> แล้วก็เป็นคุณลูกด้วยโอเคครับ
ใช่